สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า วันนี้พามาชม รถอัดเฟียงก่อนพี่น้อง มันก็แล่นวนนี่นำไร่นาเลยจ้ะ กราบสวัสดีไปทางแฟนเพจ Facebook นำนะจ้ะ แล้วพี่น้องมันก็สิตกออกแบบนี้ล่ะจ้าเพิ่นอัดแล้วแล้วเนาะ เพิ่นแล่นวน มันก็อัดไปเรื่อยๆจ้า นี่เนาะเพิ่นเพิ่นจ้างมาเพิ่นมา อัดเฟียงให้เนาะจ้าไปให้งัวเนาะ มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงให้พี่น้องเบิ่งจ้า ขอขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์ ให้น้ำฝนเนาะจ้ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้า มันก็สิแล่นวนจั่งซี้ล่ะพี่น้องเรื่อยๆแต่ละไร่แต่ละไร่เนาะจ้ะ บางใดที่ว่า มันไร่ใหญ่จั่งซี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้แล่นวนปานใดดอกจ้ะ มันก็กว้างมันก็อัดง่ายจ้ะ ตอนนี้มันเป็นไร่น้อยเนาะจ้ะเพิ่นก็เลยได้แล่นวนหลายรอบเอาจ้ะ นี่ล่ะจ้ะก้อนที่ว่าเพิ่นอัดแล้วเนาะจ้ะ ก็สิก้อนประมาณนี้ล่ะจ้ะ ไร่นี้น่าสิได้หลายก้อนอยู่จ้ะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็กวดกองไว้เนาะจ้ะ เพิ่นก็บ่ค่อยได้แล่นไกลปานใดจ้ะ ถ้าเพิ่นอัด ไร่นั้นแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาไร่นี้เนาะจ้ะ ไร่ที่สอง คูโบต้าเนาะจ้ะ คูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด S P เนาะจ้ะ จ้ะเบิ่งเครื่องเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็แล่นอัดแล่นวนไปเรื่อยๆจ้ะ หม้องใดเพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นก็สิใช้คน เคี่ยนขึ้นมาให้เนาะจ้ะ เพิ่นก็สิเก็บนำก้นอีก คน เคี่ยนกองก็เคี่ยนกองเด้จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องรับชมยาวๆเนาะจ้ะ ถ้าก้อนมันบ่ตกเราก็ได้ ซอยขีนมันตกลงมาคือเก่าล่ะจ้ะ ยามนั้นมามันก็สิอัดเข้าต่อใหม่จ้ะ มันก็สิแล่นวนแล่นอัดเรื่อยๆเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เพิ่นก็ให้คนคินแบบนี้เนาะจ้ะ หม้องใดที่มันแกบมันนั่นเพิ่นก็คีนให้จ้ะ มื้อนี้มาถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงนะจ้ะ เพิ่นมาอัดให้น้ำฝนเนาะจ้ะ จ้ะ มาอัดเต็มแล้วเพิ่นก็สิมันก็สิดีดลงมาล่ะจ้ะ เพิ่นก็สิค่อยเก็บไปกองเทินกันไว้เนาะจ้ะ แล้วมื้อหน้าน้ำฝนก็สิมา แก่เอาล่ะจ้ะ เพราะว่าให้แต่เพิ่นอัดให้ซื่อๆเนาะจ้ะ นี่ล่ะจ้ะก็สิตกลงแบบนี้ล่ะจ้ะนี่ มื้อนี้ขออภัยในกล้องสั่นแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่า มื้อนี้บ่ได้เอาขากล้องมานำจ้ะ ฟ้าวแรง ว่าให้เพิ่นนั่นออกมาแบบแปลงบอกแปลงเพิ่นเนาะจ้ะ ก็เลยบ่ได้ถือขากล้องมาจ้ะ สำหรับมื้อนี้ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะจ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนแหน่เด้อจ้าเพื่อ เป็นกำลังใจให้น้ำฝนเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ้า สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณจ้า ลาพี่น้องไปก่อนจ้า